ทันทีที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญลงมติรับพิจารณาคดียุบพรรคไทยรักษาชาตินะคะเจ้าหน้าที่ของศาลก็นำสำเนาคำร้องยุบพรรคไทยรักษาชาติมายื่นต่อพรรคไทยรักษาชาติที่พรรคนะคะมีเลขาธิการพรรคนายมิติติยภัยรัตน์เป็นผู้เซ็นรับเอกสารพร้อมกับทีมกฎหมายของพรรคด้วยค่ะ นายสุรชัยชินชัยคณะทำงานด้านกฎหมายของพรรคไทยรักษาชาติเตรียมจัดทำคำชี้แจงข้อกล่าวหาเพื่อแสดงรายละเอียดข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายหักล้างเป็นลายลักษณ์อักษรตามแบบคำร้องของศาลไปยื่นภายในกำหนดเวลาที่ศาลรัฐธรรมนูญภายในเจ็ดวันตามกำหนด
ก่อนอื่น พรรคไทยรักษาชาติ ได้รับความเป็นธรรมเบื้องต้นได้รับเมตตาจากศาล รัฐธรรมนูญ ที่ท่านได้เปิดโอกาสให้พรรคไทยรักษาชาติ ได้มีโอกาสทำคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา เราจะทำคำชี้แจงเป็นประเด็นประเด็นว่า ผู้ร้องตั้งประเด็นเราตามมาตราใด ตาม กฎหมายใดเราก็ทำคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา แสดงรายละเอียดข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายหักล้าง เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นแบบคำร้องของศาลแล้วก็ไปยื่นต่อท่านภายในกำหนดเวลาที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนด ส่วนรายละเอียดพยานหลักฐานอย่างไรนั้นน่ะเรายังไม่เห็นข้อประเด็นที่ กล่าวอ้างเราเราในชั้นนี้จึง จึงชี้แจงได้เพียงเท่านี้ครับ
นายจาตุรนต์ฉายแสงประธานยุทธศาสตร์พรรคไทยรักษาชาตินายณัฐวุฒิใสยเกื้อประธานคณะทำงานรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งพรรคพร้อมกับแกนนำพรรคหลายคนก็ร่วมแถลงข่าวยืนยันนะคะว่าจะหยุดรณรงค์หาเสียงปราศัยรวมถึงจัดกิจกรรมพบปะประชาชนเพราะดูจากข้อกล่าวหาที่ระบุว่าพรรคกระทำการที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนประกอบกับไม่อยากให้เกิดปัญหาแทรกซ้อนด้วยค่ะ ส่วนการดำเนินการในชั้นศาลยืนยันนะคะว่าพร้อมช่วยและเต็มใจร่วมแก้ไขปัญหาของพรรคไปให้ถึงที่สุดเพราะว่ามีความผูกพันและอยากให้พรรคเดินหน้าแก้ไขปัญหาประเทศปัญหาเศรษฐกิจและผลักดันประชาธิปไตย มีการตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องนายจตุรนต์และก็นายณัฐวุฒินั้นหายตัวไปจากพรรคสะท้อนถึงการเกิดรอยร้าวในพรรคหรือไม่นายจตุรนต์ก็กล่าวว่าไม่มีรอยร้าวอะไรเมื่อเกิดเรื่องขึ้นก็ติดตามสถานการณ์ค่ะ ส่วนเมื่อช่วงเช้านี้นะคะแกนนำพรรคไทยรักษาชาติก็ได้ลงพื้นที่เขตสวนหลวงบริเวณตลาดคลองตันสถานีรถไฟฟ้า Airport Rail Link มักกะสันนำโดยดรสุชาติธาดาดำรงเวชทีมเศรษฐกิจนะคะมีนายมิติติยภัยรัตน์เลขาธิการพรรคนายต้นณระนองรองเลขาธิการพรรคนางสาวชยิกาวงศ์นภาจันทร์นายทะเบียนพรรคดรอรุณีกาศยานนท์รองโฆษกพรรคและผู้สมัครเขตที่ยี่สิบคือนายทกร เหล่าหะพงษ์ชนะค่ะ นายมิติกล่าวนะคะว่าการลงพื้นที่ในวันนี้พรรคก็ได้มีการแบ่งหน้าที่คณะกรรมการบริหารพรรคไปทำความเข้าใจกับประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็จากการรับฟังประชาชนส่วนใหญ่ก็มีความเข้าใจดีแล้วก็พร้อมให้กำลังใจด้วย แกนนำบอกนะคะว่าขอทำหน้าที่จนวินาทีสุดท้ายทีมกรรมการบริหารพรรคและผู้สมัครทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสุดความสามารถ ส่วนความเคลื่อนไหวอีกด้านหนึ่งของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะผู้สมัครพรรคไทยรักษาชาตินะคะก็ได้มีการจุดเทียนแสดงสัญลักษณ์โดยระบุบอกว่าเป็นเปลวไฟแห่งความหวังให้กับกระบวนการตรวจสอบในครั้งนี้ด้วย ทางด้านพันตำรวจโทกิติฤทธิ์ภูลสวัสดิ์ผู้สมัครสสเขตหนึ่งบุรีรัมย์พรรคไทยรักษาชาตินำทีมงานและก็ผู้สนับสนุนสักการะศาลหลักเมืองและพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในเขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์นะคะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการสู้ศึกเลือกตั้งพร้อมขอพรให้พรรคนั้นไม่ถูกยุบก่อนลุยหาเสียงตามปกติแต่ว่าถ้าหากท้ายที่สุดแล้วศาลรัฐธรรมนูญนั้นวินิจฉัยออกมาอย่างไรก็พร้อมที่จะน้อมรับค่ะ